เฟรมใหญ่แล้วก็ลูกตัวหนาใหญ่นะครับพี่น้อง
ลูกแค่สามหนึ่งแปดเดือนดากนี่ซ้ำกระโบมเลย
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งแปด
แม่แม่ท้องซี่ไว้หาเดือน
เดือนวันนี้ แม่ท้อง ซีวายห้า
ตรวจแล้ว
เดือนนะครับพี่น้องครับเอาครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกะสิพาพี่พาน้องนี่มาเบิงเอางัวสวยๆงามๆนะครับพี่น้องครับจากมิตรภาพฟาร์มอีกเช่นเคยนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นี่มีงัวมาใหม่ให้พี่ให้น้องได้ชมหลายคู่เลยนะครับเด้อแล้วก็งัวสาวน้อยหลายตัวอยู่แล้วก็มีงัวทองที่เป็นสีเจ็บๆใหม่ๆนะครับพี่น้องครับทองใหญ่หาเดือนเลยนะครับเด้อนู่นตัวนู่นสีแดงทั้งตัวเลยเด้อครับพี่น้องนี่หรือว่าจะเป็น สาวน้อยย้อยๆบดๆแบบนี้นะครับพี่น้องครับนี่กติภาพมาเบิ่งกันในคลิปนี้เนาะ พิกัดตรงนี้ก็อยู่ที่บ้านป่าแดงตำบลมิตรภาพอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อส่วนสำหรับเส้นทางที่มาน่ะกะมาเส้นสารคามร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับก็เลี้ยวเข้ามาตรงบริเวณโค้งบ้านเชียงเหียนนะครับพี่น้องครับเข้ามานี่เส้นบ้านรวมใจกะสิมีฟาร์มมิตรภาพเพิ่นกะที่อยู่ทางทางนี่แหละครับพี่น้องครับเอามีตัวใดน่าสนน่าเลี้ยง ถูกใจพี่น้องนะครับพี่น้องครับกะที่พามาเบิ่งกันในคลิปนี้เนาะก่อนอื่นไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของฟาร์มกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะปองมิตรภาพฟาร์มจ้ะ
มื้อนี้มีมาให้พี่ให้น้องชมนี่หลายอยู่นะครับเนาะ
ห้าหาคู่สสองสาวหนึ่งเทิร์กหนึ่งท้องแล้วก็หนึ่งผสมแล้ว
อ่ามีวัวห้าคู่นะครับเอาหาคู่นี่แม่ลูกมีที่เป็นอ่าแพ็คสองได้สามนี่หลายไปไหนครับมีบ่
มีสามตัว มีสามคู่แมน
โอ้มีสามคู่นะครับพี่น้องครับเอาไก่จัง
สามแมนแมนแมน
ติดตามไว้ละกันครับพี่น้องครับสำหรับผู้ใดกำลังมองหางัวแพ็คสองได้สามอยู่เนาะเอาพี่ป๋องวันนี้จะเริ่มจากตัวไหนก่อนครับ
สาวนี่จ้ะสาวโบด
เอาสาวแดงบดๆแล้วก็แดงจัดๆนี่แหละครับพี่น้องครับ มาดูกันว่าตัวนี้นี่อ่าเป็นลูกของตัวไหนครับ
ซีไว้เก้าเดือนสิบเดือนจ้ะ
ซี วาย อายุเก้าเดือนถึงสิบเดือนนะครับพี่น้องครับอ่านี่เด้อใครอยากจะได้แดงๆช่ำๆแดงใหม่ๆแบบนี้นะครับพี่น้องครับนี่อยากจะได้แบบนี้เด้อนี่หูสั้นๆนี่แหละครับตัวนี้ลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือล้นธรรมชาตินะครับนอกจากสีที่
มอน
อ่าเจ็บเจ็บแล้วนะครับพี่น้องครับอ่านี่เด้อผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะอ่า ตัวนี้พี่ป๋องว่าไว้ที่เท่าไหร่ครับ
แปดสิบเก้าจ้ะ
แปดหมื่นเก้าพัน นะครับพี่น้องครับนี่เด้อ แปดหมื่นเก้า ตัวนี้ส่วนสูงอยู่ที่เท่าไหร่
ร้อยสามสิบ
ประมาณร้อยสามสิบ
ยืนสวยๆอีโบน่ะ
อ่านี่นะครับพี่น้องครับ
กินเก่งทองปุ้งเลย
กินเก่งท้องปุ้งๆนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพามาเบิ่งกันนะครับเนาะส่วนท้ายเป็นยังไงครับพี่น้องครับนี่แหละเออส่วนท้ายให้เห็นชัดๆเลยครับพี่น้องครับนี่นมบ่มีติ่งนะครับสีหัวอยู่นะครับเนาะเอาจากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อต่อรองเอาครับพี่น้องครับนี่ราคานี่ตะเก้านี่เพิ่น เปิดไว้แบบร่วมส่งน้ำนะครับพี่น้องครับพร้อมส่งฟรีทั่วภาคอีสานนั่นป่ะครับตัวนี้
จ้ะ
อ่าพี่ป๋องครับช่องทางการติดต่อครับอันนี้
เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ ศูนย์หกสี่ หนึ่งเก้าสองเก้า แปดเจ็ดเก้า
อ่านี่นะครับพี่น้องครับเอาทวนราคาอีกครั้งครับ
แปดสิบเก้าจ้ะ
แปดหมื่นเก้าพันนะครับพี่น้องครับตัวนี้นี่แหละบดจัดเลยด้วยครับตัวนี้นี่ขอบหูดำๆนี่ครับพี่น้องครับเอาให้เห็นชัดๆกันไปเลยนะครับเนาะนี่กีบลงกีบเล็บเป็นยังไงครับก็เบิ้งเอาใกล้ๆนี่แหละครับพี่น้องครับ หลังแตกบอนะครับเนาะ อ่านี่นะครับตัวแรกผ่านไปตัวที่สองพี่ป๋องจะเอาตัวไหนครับ
ตัวนี้จ้ะ ซี วาย เก้าเดือนให้กัน
ตัวนี้ก็เป็นสาวน้อยอายุ ซี วาย ศูนย์ เก้า หกนะครับพี่น้องครับอายุก็ประมาณเก้าเดือนนะครับใกล้เคียงกัน
หนังหนังหนาๆ
หนังหนาๆแบบนี้แหละครับพี่น้องครับนี่เด้อวัวเด็กๆวัวเล็กๆครับพี่น้องครับ
เออ
เอา
เชิดสวย
ตัวนี้ ลูกของ ซี วาย อายุ
เก้าเดือน
เก้าเดือนคือกันอันนี้บอท่านนี่ตี เอฟ จุด เอฟ นะครับพี่น้องครับแล้วก็เนื้อหนังย่อยมากนะครับพี่น้องครับอยากจะได้แบบนี้มาเอาเบิ้งเบิ้งหนังข้อตัวนี้ครับ เอาเบิ้งเอาพี่น้องข้อเห็ดให้เขาเห็ดให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ
เจิดลูก เออเจิดลูกเจิด
เออ
หนังหลายอยู่
ตัวนี้พี่ป๋องว่าไว้เท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบเก้าจ้ะเบ้ยยืน
เจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับเบิ้งทายืนทานี่พี่น้องนี่
โอ้ยืนสวย หู้ค่ะหู้
ลำตัวยาวหรือลึก หูว่าสั้นครับพี่น้องครับผู้เพิ่นเลี้ยงอยู่นี่เนาะนี่แหละหูสั้นๆนี่แหละครับพี่น้อง
แข้งขาใหญ่ดี
เอาเบื้องหน้าอกครับพี่น้องจะเห็นใกล้ๆเลยนะครับเนาะ
พูดแล้วเห็นกล้อง
นี่นะครับ ชอบเล่นกล้องนะครับพี่น้องครับเบื้องแผ่นหลังครับ เอาเบื้องเอา เดี๋ยวจะพาเบื้องส้นจิ๋มครับ แข้งขาใหญ่ด้วยครับพี่น้องตัวนี้ แล้วก็ส่วนท้ายนะครับเนาะนี่แหละเงาหางครับ ถ้าเดินก็ไม่มีปัญหานะครับเนาะ
หลังแตกดีขนาดนี้
อ่า นี่นะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้นะครับเนาะเทียบกันเอาคูนี่นะครับ
อืม
ตัวนั้นแปดสิบเก้าตัวนี้เจ็ดสิบเก้าครับพี่น้องครับสูงกะไก่เคียงกันครับพี่น้อง เอาในเรื่องของนมกะ บัวไม่ติ้งนะครับพี่น้องครับ อ่า ตัวต่อไปพี่ป๋องจะแนะนำตัวไหนครับ
หัวทองค่ะ
วัวท้องเอาที่ผมว่าสีเจ็บๆนะครับพี่น้องครับตัวนี้เห็นว่าท้องหลายเดือนเลยเนาะ
แม่เค เอฟ สามหนึ่งสิเข้าหาเดือนละ
ท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง จะเข้าห้าเดือนแล้วเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ส้นสูงนี่ร้อยสี่สิบกว่าเด้อพี่น้องเด้อเอา
สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดได้อยู่นะ
ครับ นี่แหละตัวนี้สีแดงใหม่ๆทั้งตัวนะครับพี่น้องครับเขาเฮ็ดให้แล้วและหูสั้นๆนี่แหละเป็นว่าทีลำตัวยาวนะครับซึ่งใบหลอดเอกสารอยู่นี่มีให้ครบนะครับเนาะ
ใบเพชรออกแล้วค่ะเรียบร้อย
ใบเพชรมาแล้วครับ
ใบผสมกับเรียบร้อย
ตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง บ่ครับ
แม่ค่ะ เอฟ หนึ่ง
โอ้เป็น เอฟ หนึ่ง ครับพี่น้องครับเอาฟังราคาก่อนจังไปเบิ่งรายละเอียดของงัวอีกครับ ตัวนี้
แสแสนหาพัน
หนึ่งแสนกับอีกห้าพันนะครับพี่น้อง
เบาๆเลย
นี่นะครับเด้ออยากจะได้งัวสีแดงๆแล้วก็ทองชั่วๆนะครับพี่น้องครับนี่ อ่าอยากจะได้ในส่วนของเม็ดสีนะครับเนาะเอาเบื้องด้านข้างด้านนี้วัว เอฟ หนึ่ง แล้วก็พร้อมใบเพชรนะครับพี่น้องนี่แหละส่วนหน้าครับผม เอาให้ดูใกล้ๆแบบนี้แหละครับพี่น้อง นี่ หนอกนะครับเนาะ เอากีบเล็บพี่น้องครับนี่แหละอยากจะเบื้องกีบเล็บนะครับเนาะขาหลังเป็นยังไงครับพี่น้องครับนี่ ปานแต่งไว้แล้วนะครับเนาะช่วงล่างเป็นอย่างไร ตัวนี้งัวเชื่องเชื่องนะครับเด้อเชื่องมาครับครับผม จับได้บายได้ครับพี่น้อง
เชื่องสุดโตได้อยู่นี่
เเดี๋ยวจะภาพ
จับได้สุดโต
ครับ นี่หนึ่งแสนห้าพันนะพี่น้องเด้อนี่ส่วนจิ๋มครับผม เอาผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วกำลังหางัวสวยๆงามๆงัวทองชัวร์ๆนะครับแวะเวียนเข้ามาเบิ้งที่มิตรภาพฟาร์มได้ครับพี่น้อง อ่า นี่ นะครับเนาะ นี่เบิ้งทายยกทายนี่พี่น้อง อ่า นี่เด้อ ทรงนี่มักน้ำบ่ครับพี่น้องครับ สีเจ็บมากมาดูตัวจริงได้ครับพี่น้อง
กำลังหนา
อ่านี่นะครับตัวต่อไปครับพี่ป๋องครับ
บักเถิก
ไปเบิ้งอ่าบักเทิกตัวนี้ครับพี่น้อง
เจมบอลสองปี
ย้วย อายุไอ้สองปีเป็นทายาทของเจมส์บอนด์นะครับพี่น้องครับนี่แหละตัวนี้เป็นงัวที่อ่างใหญ่บักคักครับพี่น้องครับนี่เด้อพุ่น
เล่นดินได้ในหัวนะ
ท้องเพิ่นมา อันนี้หัวขาวๆนี่อย่าหมุนดินนะครับพี่น้องครับเพิ่นเอาดินทรายมาลงไม้ครับผม นี่ ตัวย้วยลึกมากครับพี่น้องครับอยากจะได้แบบนี้ตัวนี้พี่ป๋องว่าไว้ที่เท่าไหร่ครับ
หกสิบหกจ้ะ
หกหมื่นหกเลยครับพี่น้องครับ เอาส้นสูงตัวนี้วัดแล้วพี่ป๋องอายุเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้านะครับพี่น้องครับเอานี่แหละส่วนหัวครับพี่น้องครับส่วนหน้าเป็นยังไงเบื้องเอาครับพี่น้องครับเออนี่นะครับเด้อ เอา นี่แหละครับอยากจะได้แบบนี้เนาะหนอกใหญ่ๆแบบนี้แหละครับเดี๋ยวจะพาเบื้องด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะ อ่า นี่แหละ เอาเดี๋ยววนไปเบื้องด้านนี้พี่น้องจังเสียบ่ย้อนแสงนะครับเนาะ นี่ กีบเล็บกีบเท้าเป็นอย่างไรนะครับเนาะปลายลึงเป็นอย่างไรนะครับพี่น้องครับนี่กะสิพามาเบิ่งกันนะครับพี่น้อง เอา นี่แหละ ท้ายนี่ไข่สองใบนี่แหละครับไข่ดำๆนี่เด้อครับเด้อ อยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะนี่
มันเป็นอย่างมันคือบ่ปาก <laughs> มันเป็นอหย่างมันของอ๋อเสือของขา
อ่านี่ พอดีเสียกของขาเพิ่นไว้ครับ เสียกของขาอย่างนี้ขอขึ้นบ่ได้พี่น้อง
อ๋อ
เอาว่าเป็นยังไงครับพี่น้องครับธรรมชาตินี่แหละ
ก็อย่าว่ามันเป็นอย่างคือบ่ปาก
ผูก ผูกเสียกกับที่มีของเสียกจักน้อยครับพี่น้องครับนี่แหละหนอกใหญ่บ่ครับเบิ่งเอา
เสื้อของขา
อ่า ตัวนี้ไอ
โอ้ย
เปิดไว้หกสิบกว่านะครับพี่น้องครับอยากจะได้ต่อรองเอาบ่มีตำหนินะครับเนาะ
หกสิบหก จ้าบ่มีบ่มี
หกหมื่นหกไม่มีตำหนิครับผม
ไข่หำกับซ้ำกันดำซ้ำกันดี
อ่า นี่นะครับเด้อมาเบิ่งตัวจริงอยู่หน้าคอก
สมมติมันเชื่อ
ครับผู้ใดกำลังมอง
ก็ว่ามันอยู่
หางัวอยู่อ่าพอพันธุ์อยู่นะครับพี่น้องครับ เอาพ่อพันธุ์ก็มีให้เบิ่งล่ะครับพี่น้องต่อไปครับผม
แม่ลูกจ้ะ
วันนี้ก็สิเริ่มคู่แม่ลูกเลยเนาะครับเนาะ
โลนธรรมชาติแม่ลูก
อ่าแม่ลูกโล้นธรรมชาติว่าซั่นครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกันเนาะ อ่าลูกตัวเมียทั้งหมดทุกๆตัวนะครับ
ซีวายสามเดือนกว่า
ลูก ซี วาย สามเดือนกว่านะครับพี่น้องครับตัวนี้เอานี่แหละแดงทั้งตัวเลยแหละครับแล้วก็ที่สำคัญเป็นง้อหัวโล้นธรรมชาติครับพี่น้องครับนี่อยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ
อืม อืมย่างเนี่ย
เอา
ย่างเล่นกล้อง
นี่เบื้องกล้องส่วนหน้าแผ่นหลังเป็นยังไงเบื้องเอาครับพี่น้องครับ
<laughs>
อ่า นะครับเด้อ เอาเบิ่งเอา สิฟ้าเบิ่งส่วนท้ายครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่นะครับเด้อ อึ๊บเดี๋ยวสิหายางวนไทยครับพี่น้องมันหันตะหนาใส่คน
อืมมันก็ยากแต่น้ำคน
อ่ะว่าเป็นยังนะครับพี่น้อง
ไปข่อยจะข่อยจับไปถ่า
เออสียางเบื้องด่างกับหันหนาใส่คนพี่น้อง
ไป <laughs> ไปใส่ลูกเดี๋ยวอยู่นี่ละอ่ะ
อ่ะ
<laughs> อืมเพิ่นสิเบิ่งดากซื้อ
นี่นะครับพี่น้องครับอ่า จิ้มเพิ่นครับพี่น้องครับดำๆนี่แหละเออปล่อยเลยครับอันนี้เห็นแล้ว นี่นะครับเด้อ มานี่อ่าโตแม่นี่ผสมไว้ไปครับ
อีกสามมือพันรอบแรกซีไว้คือกัน
แม่ผสม ซี วาย อีกสามวันผ่านรอบแรกเด้อครับเด้อสูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้พี่ป๋อง
ร้อยสี่สิบห้าแม่ลูกแรก
ร้อยสี่สิบห้าบัวลูกแรกนะครับที่ผสมไว้ ซี วาย นี่เป็นทองที่สองสดสดด้วยนะครับพี่น้องนี่แหละส้นหนา นี่เด้อ หูสั่นหูยาวกับเบื้องเอาเด้อครับพี่น้องครับ
หูสั่นล่ะ
นี่ คอขาแข้งขาดำๆนี่แหละครับพี่น้องครับอ่ามามาลูกมา นี่
ยางยางชมเนี่ยยางชม
มาเร็วมาเร็ว เอา นี่เบิ้งมุมนี่ครับพี่น้องครับอ่า เดี๋ยวราคาจังค่อยๆว่ากันนะครับพี่น้องครับ เอาพี่ป๋องคู่นี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบจ้ะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับเนาะอ่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับเด้อนี่แหละพวงนมครับพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวจะท้ายเห็นทางไทยแม่ครับผม นี่ส่วนท้ายของแม่นะครับเนาะอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ อ่า นี่แหละครับผม
มันบ่หายดอก
เอา นี่ม้วนเฉียงเฉียงครับพี่น้องครับ มักหมุนเออเดี๋ยวเบื้องส้นไทยพี่น้อง นี่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับเด้อนี่เอาเบื้องท้ายนี่พี่น้อง
<laughs>
เออ อันนี้ว่าจับได้ใบได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ล้วนธรรมชาติครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้กะมาเอาครับผม นี่แม่ลูกคู่แรกครับพี่น้องครับ ต่อไปครับพี่ป๋องเอา โอ้
คู่นี้
คู่นี่นะครับพี่น้องครับ ครับ คู่นี้ต้องบอกว่าลูกนี่โตโตหนาเลยนะครับเด้อนี่แหละ
เค เอฟ สามหนึ่ง
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเด้อ
เก้าเดือน
อายุเก้าเดือนครับพี่น้อง
แม่ท้องซีไว้เจ็ดเดือน
แม่ท้อง ซี วาย เจ็ดเดือนนะครับอันนี้แม่ติดท้อง อันนี้ก็แสดงว่าลูกสองเดือนนี่ผสมติดเลยครับพี่น้องครับ
ให้แม่ลูกแรกคือกัน
แม่บัวลูกแรกนะครับลูกที่สองอยู่ในท้องครับพี่น้องครับนี่อยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะ
หนังดี
อ่า
เขาเฮ็ดให้ได้นะคะเขาหมอสิมามื้ออื่น
แม่สูง โอ้เขานี่สี่สี่เฮ็ดไห่อยู่นะครับเนาะ
เขาเฮ็ดให้อยู่ค่ะ
เขาจะเฮ็ดไห่อยู่นะครับแม่สูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้พี่ป๋อง
ร้อยสี่สิบสองสี่สิบสาม
ร้อยสี่สิบสองถึงร้อยสี่สิบสามนะครับเด้อพี่น้องเอาส่วนหน้าเบื้องไกลๆนี่แหละสดๆบ่ครับพี่น้องครับคูนี่
เชื่องคักเนาะบ่ปากบ่ติง
เออ เป็นวัวที่เชื่องเชื่องนะครับเนาะนี่แหละเบื้องเอาเหนือใส่กันเนาะ อ่า อันนี้แม่ท้องเจ็ดเดือนเลยนะครับพี่น้องครับ นี่เดี๋ยวจะพาเบื้องส่วนท้ายครับพี่น้อง ส่วนท้ายของแม่เป็นอย่างไรลูกนี่โตลึกอยากบักคักเด้อ
ลูกงามหนังดี
อ่าหาเบื้องส่วนท้ายของแม่กันครับพี่น้องครับ
มอด
นี่นะครับเด้อเอา ส่วนท้ายนะครับเนาะนมเป็นยังไงครับซี่หัวอยู่ดอกพี่น้องเอาเบิ้งเอา นี่แหละนี่เงาหางลูกกับใหญ่ๆนี่แหละครับพี่น้องเออเอาเบิ้งสีของลูกแจ่มตะไนครับ
อืม
เอาคู่นี่แหละครับพี่ป๋อง
ร้อยสี่สิบเก้า
หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันนะครับก็ถือว่าเป็นแม่ลูกแล้วก็แม่ติดท้องใหญ่แล้วนะครับพี่น้องครับ อ่ะนี่แหละครับผู้ใดกำลังมองหางัวอยู่เนาะมีงบอ่าเงินแสนนะครับพี่น้องครับอยากจะได้งัวได้หอดสามตัวครับพี่น้อง
เมาคักได้ท้องเจ็ดเดือนแล้วค่ะนี่
นี่งั้นครับก็คือแม่นี่ไอ้คู่นี่นี่ราคานี่แม่ติดทองนะครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้แบบนี้มาเอาเลยนะครับที่มิตรภาพฟาร์มครับผม อ่ะเบิ่งแม่มันหนาโหนกป่ะพี่น้องเบิ่งเอา
<laughs> แม่มันหน้าแขก ลูกก็หน้าแขก
นี่เบิ่งเอาครับพี่น้องครับ เอา
ยืนเชิด
นี่แหละครับ หูลูกดำๆนี่แหละพี่น้อง อ่าต่อไปครับพี่ป๋องครับ
คู่นั่นจ้ะ
คู่ต่อไปนะครับพี่น้องครับคู่ นี่นะครับพี่น้อง
ไล่ๆล่ะ
แม่จะออกไล่ๆจากหน่อยนะครับแต่ว่าลูกนี่เบิ้งพี่น้อง
เดท เค เอฟ หกแปดหกเดือน
เค เอฟ หกแปดหกเดือนแต่ว่าลูกมันก็ บ่ไล่เด้อครับพี่น้องครับ
บ่ไล่
เอา เค เอฟ หกแปด อ่าแม่ผสมไปครับตัวนี้
แม่ผสมซีไว้ได้ได้จะเข่าสี่สิบมือแล้วประมาณสามสิบหกสามสิบเจ็ดมือแล้ว
แม่ผสม ซี วาย ได้อ่าเกือบเกือบสี่สิบวันแล้วนะครับพี่น้องเป็นงัวลูกที่ไหนครับพี่ป๋อง
ว่าลูกแรก
วัวลูกแรกนะครับพี่น้องครับเนี่ยยุ่ยๆเนี่ยแหละ เค เอฟ หกแปด ครับพี่น้องแล้วก็แข้ง
ลูกมันเด็ดหางบ่มีปัญหานะคะอันนั้นมันไปอันของบักน้ำมันซื้อมันขาด
อ๋อ
ขนขาดแต่ว่าหางบ่มีปัญหา
ครับเอาแข้งขาดำดีนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาเบื้องท้ายเบื้องหางก่อนครับพี่น้องครับ
ลูก ลูกมันสุดยอด
นี่แหละท้ายปูดปูดเนื้อหนังย่นย่นยุ่ยๆนี่แหละครับ อ่าขนหางอ่าของลูกนี่ขาดจะซื้อนะครับแต่ว่าหางอันนี้ไม่ได้ขาดครับ
หางบ่มีปัญหาค่ะรับรองเบื้องแล้ว
เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวมันก็ป่งใหม่ครับพี่น้อง
มันก็สิโป่งไปเลย
อ่า
เมื่อมันถึงยามมันจะโป่งใหม่
นี่เด้อ แมนครับ เอา นี่แหละ แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับพี่ป๋อง
ร้อยสี่สิบห้าปะ
ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับเด้อจิ๋มดำดีเอาคู่นี้แหละครับพี่ป๋องครับ
ร้อยยี่สิบห้า
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันนะครับพี่น้องเอา มิตรภาพฟาร์มมาให้พี่ให้น้องไงถือว่าหนาต่อรองเลยแหละครับสำหรับ อ่าร้อยยี่สิบห้านะครับแสนสองหมื่นห้าพันคู่นี่นะครับนี่แหละนอกต่างๆนี่ลูกมันนะครับนี่
ลูกมันงามค่ะ
อันนี้เขาได้เห็นป่ะครับลูกมันนี่
โลดน้ำมันจ้ะ
ล้วนธรรมชาตินะครับพี่น้องครับ นี่ส่วนหนานะครับพี่น้องครับ อ่าขาดำเบิ้งแม่นี่ก็จิ้มดำดีเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ อยากจะได้กลับมาเยี่ยมมาชมเอาครับมาได้ทุกๆวันแหละครับพี่น้องครับเอา นี่นะครับเด้อส่วนอ่าจิ้มนี่ละดำๆนี่พี่น้อง อ่ะ คู่นี้หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันครับผมอ่ะอยากได้มาเอาครับ ต่อไปแล้วครับพี่ป๋องครับ
นะคะ แดงดำ
เอาเด็ดไปหนาเด้อครับพี่น้องครับตัวตัวนี้เนาะ โอ้พี่น้อง
น้ำลายใหญ่แล้ว
เบื้องตัวนี่นะครับพี่น้องครับ
ซี วาย เก้าเดือน
ลูก ซี วาย เก้าเดือนนะครับพี่น้องครับต้องบอกว่าเบื้องสีเอาครับพี่น้องครับแดงจนสีครับผมเบื้องก็นี่ออกอ่าเป็นแดงเลือดหมูผลเด้อครับเด้อแล้วก็หนังข้อย่อยมาก ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก อายุเก้าเดือนนะครับเนาะอ๋อเป็นลูกตัวที่ใดของแม่เพิ่นครับ
ลูกตัวที่สองในท้องที่สาม ท้องวิโก้แยกเพศ
แม่ ตัวนี้ท้องวีโก้แยกเพศนะครับพี่น้องครับนี่แหละเป็นท้องที่สามแล้วนะครับเด้อนี่ส่วนหน้าของลูก ซี วาย ครับพี่น้องเขาเห็นให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะอยากจะได้แบบนี้นี่ส่วนหน้าชัดบ่ครับพี่น้อง อ่านี่แหละคอขาครับผม เอา นี่เลี่ยมโตหนังอยู่หนังย่นบ่ครับนี่เบิ้งคักๆเบิ้งชัดๆครับพี่น้องครับ อ่านี่เด้ออยากจะได้แบบนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งลูกกันครับ เอาตัวแม่ท้องวีโก้แยกเพศ อันนี้อ่า สูงอยู่เท่าไหร่ครับพี่ป๋องตัวนี้
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบนะครับพี่น้องครับ
แต่ลูกร้อยสามสิบแก่ซะแม่ละ
อ่า ลูกยังกินนมอยู่นะครับเนาะพวงนมยังใหญ่ๆอยู่เด้อพี่น้อง
กินอยู่แต่ว่าอ่านห่างเนี่ย
อ่ากินอยู่แต่ว่าห่างแล้วนะครับพี่น้องเอาจะพายางไปเบิ้งส่วนท้ายของแม่กับลูกใส่กันครับผมนี่ให้ทายในใจแพ็คสองได้สามเช่นกันนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ตัวเมียอีกในท้องเด้อ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องครับวีโก้แยกเพศนี่แหละ เอาคู่นี้กับบ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่มีจ้ะ
นี่ส่วนท้ายครับพี่น้องครับแผ่นหลังลูกเป็นยังไงเบิ่งเอา นี่นะครับเด้อจิ้มดำย่างคักแล้วนี่ก็ได้ เอาพี่ป๋องครับค่าตัวคู่นี้ครับผม
สิบห้าเก้า
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันนะครับพี่น้องผู้ใดเห็นว่าลูกตัวนี้งามหรือว่าเห็นว่าแม่ส่งลูกดี เบิ่งผลงานวีโก้กันนะบ่ซั่นว่าเอาคู่นี้ไปครับต่อรองเอาครับพี่น้องครับนี่ต่อจนมองได้กันหุ่นละ
อืม
เอา นี่นะครับขอขาทั้งแม่ทั้งลูกดำๆนี่แหละครับผม อ่า ไม่มีตำหนินะครับเนาะแจมได้หละลูกตัวนี้พี่น้องสีไหม
จ้า
อ่านี่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งครับพี่น้องที่เป็นแพ็คสองได้สามนะครับเนาะ เอาต่อไปครับพี่ป๋องครับไปนี่
นี่ที่เด็ด
คู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่เด็ดเฟรมใหญ่แล้วก็ลูกตัวหนาใหญ่นะครับพี่น้อง
ลูกแค่สามหนึ่งแปดเดือนดากนี่ซ้ำกระโบมเลย
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งแปด
แม่แม่ท้องซี่ไว้หาเดือน
เดือนวันนี้ แม่ท้อง ซีวายห้า
ตรวจแล้ว
เดือนนะครับพี่น้องครับเอา อันนี้เป็นท้องที่ใดครับ
ลูกเอ่อได้ท้องลูกสาม
ท้องลูกที่สามตะวันตัวนี้สวยงามทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเด้อเบื้องลูกตัวนี้เต็มแล้วก็หลังตรงดีครับพี่น้องครับเนื้อหนังย่นมากๆนะครับเด้อ
ยาว กระดูกใหญ่ค่ะลูกมันนะ
นี่กระดูกใหญ่นะครับพี่น้องเดี๋ยวจีพาพี่พาน้องเบิ้งนะครับเนาะ ตัวนี้สูงร้อยห้าสิบได้นะครับแม่มันนะ
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองกันปะครับ
แม่วัดแล้วลูกแม่น
วัดแล้วได้ร้อยห้าสิบสองนะครับ
ลูกร้อยสามสิบ
ลูกนี่ก็ประมาณร้อยสามสิบนะครับเอาเบิ้งแผ่นหลังครับพี่น้องครับเออ อยากจะได้แบบนี้เด้อครับเด้อ
หูโหด <laughs> ตื่นปุ่นจู
นี่นะครับพี่น้อง เอา นี่ นี่นะครับส่วนไทยดากใหญ่ครับพี่น้องครับเงาหางใหญ่นะครับเนาะอ่า เอาสิพาเบิ้งลูกมันครับพี่น้องครับท่านเห็นชัดปานไหนออกมาลูกมา นี่เบิ้งสี
ไปลูกไป แล้วไป
เออนี่แหละครับสีลูกเจ็บๆนี่แหละพี่น้อง
เออไป
นี่ นี่นะครับส่วนหน้าเนื้อหนังบักย่วยบักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ เอาเอาเบิ้งลูกใกล้ๆครับผม นี่เอาแบบ close up ขาใหญ่ๆเล็บสวยๆนี่แหละ
ลูกมันสุดยอดเลย ขนาดแปดเดือนนี่
แปดเดือนพี่น้องเอาคู่นี่แหละครับแพ็คสองได้สามวาไว้เท่าไหร่พี่ป๋อง
สองหนึ่งห้า
สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับเขาจะได้งัวงาม เป็นทั้งแม่ลูกนะครับพี่น้องครับเป็นทั้งงัวสาวนี่แหละอนาคตแม่บล็อกแม่พันธุ์ครับเอาพี่ป๋องตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
บ่มีค่ะ
ไม่มีนะครับเนาะ
อ่านขาวๆน่ะขี้นกเด้อว่ามันขน
โอ้อยู่หลังขาวๆแม่มันนะครับพี่น้องครับว่าเป็นด่างว่าเป็นปานนะครับเด้อ
ค่ะขี้นก บ่มีด่างเลยค่ะ
เป็นขี้นกนี่แหละ
บ่มีด่างบ่มีปาน
ไล่เหนือกวงๆนะครับเนาะเออ
เชิดลูกเชิด เออเชิด
เออนี่นะครับเบื้องหน้าเบื้องไหล่นี่แหละเบื้องหน้าครับพี่น้องครับ
เบิ่งตะกล้องเจ้า เออเชิดเชิด
เออ นี่เด้อ เอาใครอยากจะได้นะครับพี่น้องครับตัวนี้แจ่มมาคักเด้อพี่น้องเด้อเอานี่ เอาจะให้เบิ้งบนเบิ้งครับ อันนี้คู่สุดท้ายแล้วเด้อครับพี่น้องล้มกับซี่หัวนะครับพี่น้องครับ อ่านี่เด้ออยากจะได้ ใหญ่ๆแบบนี้ครับผม อันนี้สวยงามทั้งแม่ทั้งลูกครับ อันที่ว่าขาวๆเนี่ยขี้นกเด้อครับพี่น้องครับ
ขี้นกค่ะ
นี่ โครงสร้างใหญ่นะครับเนาะนี่ ตัวนี้งัวทองเด้อพี่น้องครับนี่ เอา นี่แหละครับชอบตัวใดมักตัวใดมาเลือกเอาครับมิตรภาพฟาร์มเพิ่นคัดมาให้พี่ให้น้องได้เลือก
ขาใหญ่ดากใหญ่ยาวคักลูกมันน่ะ
เลือกแล้วนะครับเนาะเอา คู่แจ่มนะครับพี่น้องครับคู่นี้อยากจะได้มาเอาเลยนะครับเด้อ อ่า
เชิดลูก เออเออแหละ
เออนี่แหละครับพี่น้องครับเอา
เชิดลูกเชิด
ก่อนที่จบคลิปนะครับพี่น้องครับ
เนื้อตัวหนึ่งเนี่ยเด้
วันนี้อีกตัวหนึ่งพี่น้องนึกว่าเหมือนเห็นตัวงามแต่สิปิดคลิปเลยพี่น้องเอ้ยเอา ยังเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับอยู่ทางนี้นะครับ
แม่ผสมวันที่หนึ่งซีวาย
แม่ผสมแล้ววันที่หนึ่ง ซี วาย ศูนย์ เก้า หกนะครับพี่น้องครับ
แล้วผลงานลูกมันน่ะอีโตเจ็ดสิบเก้า
โอ
นี่แหละผ้ลงานลูกมัน
อันนี้เอ่อนี่นะครับอันนี้เป็นแม่ลูกแต่ว่าผู้ใดเปิดแบบแยกใหญ่ให้เบิ่งนะครับเด้อ อันนี้ผสม ซี วาย มั้งครับ
ผสมวันที่หนึ่ง
ผสมวันที่หนึ่งนะครับพี่น้องครับ
ได้สองอาทิตย์
ได้สองสัปดาห์แล้วตัวนี้ก็ส้นสูงกับร้อยสี่สิบกว่าครับพี่น้อง
ร้อยสี่สิบสี่สี่สิบห้าเนี่ยแหละ
อ่าประมาณร้อยสี่สิบสี่ร้อยสี่สิบห้าได้นะครับตัวนี้ลูกมันตัวตัวเจ็ดสิบเก้าเด้อครับพี่น้อง
แม่นนั่นแหละใจลูกเด็ดใครวะ
อ่า ตัวนี้จะออกเป็นสีแดงขอบเปลือกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวสิพาเบิ้งลูกเนาะ
นั่นแหละ
เออ
แม่นั่นแหละลูกมันน่ะ
นี่นะครับ ทรงสีนี่ครับพี่น้องครับคนละอันเลยกับเมียนี่สีแดงจัดได้แหละครับ นี่เด้อ เอามาเบิ้งจังไอ้แม่จังสี่นะครับพี่น้องครับสมมติว่าแยกลูกนี่พี่ป๋องเพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่เด้อครับเด้อ
สี่สิบห้าเบาๆเลยใจลูกสวยๆ
ตัวนี้สิ สี่หมื่นห้าเด้อครับเด้อ เอาแม่ไปจ่ายลูกสวยๆครับผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับพี่น้องครับ นี่ นี่เด้อ ตัวนี้เลยนะครับพี่น้องครับเอานี่แหละ มิตรภาพฟาร์มเพิ่นกะมีมาให้พี่ให้น้องเด็ดเด็ดทุกตัวคือเก่าครับพี่น้องครับมักตัวใดชอบตัวใดกะให้พี่ให้น้องเป็นผู้ตัดสินใจผู้เลือกเอาเนาะคัดมาให้แล้วครับผมกับมาถ่ายให้เบิ่งแล้วเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอ
โอ้นอนอยู่แล้วอ่อน
จบขอพ่อไว้แค่นี้ครับพี่น้องครับก็ขอขอบคุณทางมิตรภาพฟาร์มนะครับเด้อที่ให้ Boonchoo มานำเสนอให้พี่ให้น้องเบิ่งครับจะได้คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชร วัวเพชร อาหารวัวโปรตีนสูง น้ำนมดี มีคุณภาพ วัวอ้วน อาหารปลอดยูเรีย ต้องวัวเพชร สูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนม โคเนื้อ โคขุน โคสวยงาม โคแม่พันธุ์ โคพ่อพันธุ์ โครุ่น โคอุ้มท้อง และโคนม สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์ม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม แบบนี้ต้องลอง